สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ หลังจากที่ช่องของเราได้แจ้งข่าวดีไปล่าสุดที่ผ่านมาว่าน้องลีโอนะครับ จะมายังรายการไมค์หมดหนี้อีกครั้ง หลังจากที่คุณเสนาลิงได้ลงคลิปล่าสุดไปหมาดๆให้คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับ และการมาของน้องลีโอมาในครั้งนี้ก็คือแขกรับเชิญสุดพิเศษ ที่จะมาร้องเพลงคู่กับลูกชายไรอันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม และเป็นความเซอร์ไพรส์ที่หลายคนต่างรอคอย เพราะรายการไมค์หมดหนี้นะครับ ก็คือรายการที่ทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักน้องลีโอ เริ่มตั้งแต่แชมป์หนึ่งสมัย จนก้าวมาสู่แชมป์สมัยที่ สองร้อย เป็นการรอคอยน้องลีโอนานพอสมควรนะครับ และน้องลีโอนะครับก็ดีใจที่ได้มารายการไมค์หมดหนี้อีกครั้ง โดยล่าสุดที่ผ่านมานะครับ แม่ไฮอาภาพรนครสวรรค์นะครับ ได้อัปเดตภาพลูกชายลีโอ กับคณะกรรมการอย่างพ่อเอชัยยา แม่สุสุนารีนะครับ และ FC แฟนคลับของรายการไมค์หมดหนี้นะครับ คิดถึงน้องลีโอมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และผมเองก็ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คิดถึงน้องลีโอ อยากเห็นน้องลีโอมาในรายการไมค์หมดหนี้บ่อยๆนะครับ ต่างก็ดีใจที่ได้เห็นน้องลีโอมายังรายการในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สองของน้องลีโอ และน้องลีโอนะครับ ได้สร้างประวัติศาสตร์ในรายการตำแหน่งแชมป์สองร้อยสมัยคนที่สองของรายการไมค์หมดหนี้เอาไว้นะครับ รองจากพี่ชายไรอันในความประทับใจในรายการนะครับ ในระหว่างที่น้องลีโออยู่ในรายการ เพราะได้คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ช่วยในการตำหนิติชม และให้คำแนะนำต่างๆ ได้นำมาฝึกฝนในการร้องเพลง จนประสบความสำเร็จ จนมาถึงแชมป์สองร้อยสมัย และมาเป็นศิลปินของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม กว่าจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับมากพอนะครับ และต่อมานะครับคุณผู้ชมก็จะมีคลิปจากคุณเสนาลิงได้สอบถามน้องลีโอ ว่าจะมีผลงานเพลงใหม่หรือยังนะครับ และเป็นคำถามที่หลายคนอยากทราบพอสมควรนะครับ และผมเองก็อยากทราบด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชม อยากจะชมผลงานเพลงใหม่ของน้องลีโอแล้วนะครับคุณผู้ชม โดยในคลิปนะครับ น้องลีโอได้ตอบคุณเสนาลิงไปว่ากำลังทำเพลงใหม่อยู่ และกำลังถ่าย เอ็ม วี อีกด้วย และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ FC แฟนคลับหลายท่านของน้องลีโอ อยากได้ยินประโยคนี้ และคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผลงานของน้องลีโออยู่ จะได้ชมผลงานเพลงใหม่ของน้องลีโอแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ผมก็สงสัยอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ว่าจะใช่เพลงที่คุณการทัศนะแต่งให้น้องลีโอหรือไม่นะครับ ที่มาในเพลงหมดดวงฤทัยหากใช่เพลงนี้นะครับ ก็ยิ่งอยากจะฟังเพลงนี้แล้วนะครับ เพราะเพลงนี้นะครับ จะเป็นการแต่งของคุณการทัศนะแต่งให้น้องชาย นั่นก็คือน้องลีโอ โดยเฉพาะนะครับ โดยให้เหตุผลว่า อย่างที่หลายคนอาจจะทราบดีอยู่แล้ว ทุกเพลงที่ผมเขียนมีความหมายเหมาะสม ตามเสียงของนักร้องแต่ละคนครับ ซึ่งไม่ว่าใคร ได้ร้องหรือไม่ได้ร้อง ทางผู้ใหญ่จะเป็นคนเคาะตามความเหมาะสม นี่ก็คือเหตุผลของคุณการทัศนะ ที่แต่งเพลงนี้จากปลายปากกา ส่งต่อให้กับน้องชาย โดยเฉพาะนะครับ และน้องลีโอก็คือผู้ถ่ายทอดอารมณ์ เพลงนี้ออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ผมก็ลุ้นว่าน่าจะใช่เพลงนี้นะครับ แต่ในความคิดเห็นของผมนะครับ น่าจะใช่เพลงนี้หมดดวงฤทัยที่การทัศนะเป็นคนแต่งให้น้องลีโอนะครับ เพราะเพลงนี้นะครับ น้องลีโอ เหมาะมากที่จะร้องเพลงนี้ เพราะมีน้ำเสียงที่เพราะและไม่ธรรมดานะครับ และตื่นเต้นที่จะได้ชมได้ฟังผลงานเพลงใหม่ของน้องลีโอแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะเป็นเพียงความคิดเห็นของผม หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับ ว่าจะใช่เพลงหมดดวงฤทัยที่คุณการทัศนะแต่งให้น้องลีโอหรือไม่ สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารข่าวดีจากน้องลีโอที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ